ก็ ตัวรีโมทนะใช้กดสตาร์ทเครื่องได้จะอยู่บนสุดนะครับปุ่มสตาร์ทเครื่องกดค้างไว้ครับ สามวิ ครับพอครบสามวินาที ตัวรถมันสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเองเสร็จแล้วก็เขาก็จะเปิดไฟฉุกเฉินนะครับทั้งคันเลย แจ้งว่าใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง นะครับ หลังจากนี้นับเวลาไปอีกสิบนาทีมันจะดับเองถ้าเราไม่ใช้รถ นะถ้าเราจะใช้ก็กดปุ่มคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปก็ขับเลยไม่ต้องสตาร์ทใหม่ขับรถได้เลย นะครับหรือถ้าเราต้องการดับเครื่องก่อนใช้ปุ่มนี้เลยครับกดค้างไว้ สามวิครับ ครบสามวิเขาก็ดับไปเลย นะครับแล้วก็ ฟังก์ชันการขโมยนะครับ ถ้าเราล็อกรถอยู่แล้วก็สตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทเสร็จ เรายังไม่มาที่รถปล่อยรถไว้งี้ก่อนเราเดินไปธุระมีคนทุบกระจกงัดเข้าไปมันดับเครื่องเลยนะครับมันจะไม่ให้ใช้รถอ่ะ test ให้ดู ครับก็คือ มีคนงัดเปิดเข้าไปนะครับงัดเข้าไปในรถมันก็จะดับเลยครับสักครู่มันก็ดับเครื่องเลย แล้วก็สตาร์ทใหม่ไม่ได้ครับเขาก็จะดับแล้วสตาร์ทอีกไม่ได้ ครับ ตัวนี้จะเป็นการขโมยเต็มรูปแบบเลย ครับแล้วก็ตัวรีโมทนะอย่างนี้มีโลโก้ข้างหลังนะครับมีให้สองตัว แล้วก็ลูกกุญแจครับ ลูกกุญแจจะมีฝาปิดให้ลูกกุญแจยังอยู่นะครับไม่ได้ออกนะ อ่าลูกกุญแจจะอยู่ข้างในไม่ได้ออกฝาปิดลูกยางตรงนี้จะปิดไว้ให้แล้วก็ ตัวปุ่มครับอยู่ด้านซ้ายนะตัวนี้ ของพี่เอาไฟสีฟ้าออกอันนี้ก็จะมีแค่สีแดง นะครับตัวนี้จริงๆมันมีสองสีไงฟ้ากับแดงแต่พี่เอาสีเดียวสีแดงก็มันก็จะทำงานเป็นสีแดงสีเดียวตัวปุ่มเนี่ยถ้าเราจะสตาร์ทเครื่อง โดยปกติเหยียบเบรกมันจะมีไฟสีฟ้า standby ตรงนี้ทีนี้เราไม่ใส่ก็จะไม่มีไฟขึ้น
ครับ
นะครับมันจะมีแค่สีส้มสีส้มสีแดงตรงนี้ติดขึ้นมา
ครับ
สตาร์ทเครื่องกดแล้วปล่อยเลยครับ อ่า
อ๋อ
สตาร์ทเองอัตโนมัตินะครับไม่ต้องกดค้างไว้กดแล้วก็ปล่อยได้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็ ในระหว่างที่เราขับรถนะครับมีระบบล็อกประตูให้ทั้งห้าบานเลยอัตโนมัติ ดับเครื่องยนต์เขาก็คลายล็อกประตูให้เลยลงจากรถได้เลยนะครับแล้วก็ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ครับล็อกไว้ได้ครับ เราสามารถลงจากรถ แล้วก็เอารีโมทกดล็อกไว้เลยครับ เดินไปธุระได้เลย นี่เราขับมาทางไกลเราแวะปั๊มแวะห้องน้ำไม่ต้องดับเครื่องได้พี่สตาร์ททิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย ลงมาจากรถกดล็อกเดินไปเลยนะครับกลับมาที่รถกดคลายล็อกเข้าไปขับต่อได้เลย อย่างนี้ ประตูเปิดได้เลยล็อกได้คลายได้ครับ ก็ตัวปุ่มนะครับ ถ้าจะดับเครื่องยนต์ต้องเหยียบเบรกด้วยถ้าไม่เหยียบเบรกไม่ดับครับกดเล่นได้เลยไม่ดับ ถ้าจะดับต้องเหยียบเบรกกดหนึ่งครั้งครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งมันก็จะดับอย่างนี้ นะครับแล้วก็ ตัวรีโมทนะถ้าเราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องแต่เราจะเปิดวิทยุเปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์นะครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกครับกดเลย อ่ะกดเข้าไปไฟสีแดงๆมันก็จะกระพริบกระพริบครับอ่ะแจ้งว่าเราใช้ปุ่ม push start นะครับ กดครั้งที่หนึ่งมันจะเป็นสัญญาณ เอ ซี ซี ครับ เปิดวิทยุได้ไม่ต้องเหยียบเบรกกดเข้าไปเลยนะครับ กดครั้งที่สองเขาจะเปิดไฟ standby หมดทั้งคันเลย
On
อ่า เป็นสัญญาณไฟ on กดครั้งที่สามก็ปิดครับ อ่าเขาจะวนครับ ครั้งที่หนึ่งนี่เป็น เอ ซี ซี ครับ ครั้งที่สอง on ครั้งที่สามปิดนะครับแล้วก็การขโมยครับ ถ้าเราล็อกรถไว้ครับ มีการบุกรุกเข้ามาที่รถพยายามสตาร์ทเครื่องครับเขาจะส่งเสียงร้องไม่ให้สตาร์ทครับ ถ้ายังไม่ได้คลายล็อกสตาร์ทไม่ได้ครับ เขาก็จะสตาร์ทเครื่องไม่ได้ ไม่มีไฟในนี้ครับสตาร์ทไม่ได้เลย ต้องคลายล็อกแล้วครับ ถ้ารถคลายล็อกแล้วสามารถสตาร์ทเครื่องได้